สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟถึงช่วง On the Green ในวันนี้นะครับ เราอยู่กับตำนานเขาเหลียงซานไม่ใช่ครับ <laughs> เราอยู่กับตำนานแห่งวงการกอล์ฟไทยอีกท่านหนึ่งครับ พี่โป้งภาสดาบุรณศิริสวัสดีครับพี่โป้ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่บริเวณ Driving Range ที่ไทยคันทรีคันทรีคลับนะครับ rough ค่อนข้างเหนียว
อืม
เห็นลูกแล้ววางไปไม่ได้เหยียบนะครับ
ได้เลยทีเดียวครับ
มันจมลงไป
ฮะ
พี่โป้งกำลังจะมาแนะนำอะไรกับท่านนักกอล์ฟชมรายการอยู่ครับพี่โป้ง
ถ้ารัฟอย่างนี้เนี่ยนะฮะบางคนนี่อาจจะกลัวนะครับ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะฮะ คือก็ตีธรรมดาเนี่ยครับเพียงแต่จับไม้ให้เบาลงนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
เท่านั้นเอง
ถ้าผมกลัวก็คือว่าผมกลัวแพ้เพื่อน <laughs> ช็อตแบบนี้มันยากมากครับพี่โป้งทีนี้
<laughs> บางคนกลัวมันจะไม่ออกไงครับ
ใช่
ก็กระแทกกระทันตีนะครับ
ครับ
จริงๆมันไม่ต้องกระแทกครับ ชิปธรรมดาเนี่ยนะครับชิปไปธรรมดาเนี่ย
จมขนาดนี้นะครับพี่โป้ง
ขนาดนี้นี่อย่างนี้ถือว่าสบายครับ อย่างนี้เนี่ยผมตีให้ดูนะครับ ถือว่าสบาย
โอเค
ไม่ต้องออกแรง
ครับ
นะครับ บางคนก็อาจจะต้องแบบโอ้โหแบบคว่ำหน้า หรือว่าขึ้นให้ชันแล้วก็สับลงไปไม่ต้องครับ ไม่ต้องทำอย่างนั้นเลย ยิ่งทำอย่างนั้นลูกมันจะไม่หยุดบนกรีนแล้วยิ่งพลาดเลยนะครับ
ปกติช็อตแบบนี้พี่โป้งซ้อมบ่อยไหมครับ ถึงเล่นแบบอย่างนี้ได้
ไม่บ่อยหรอกครับ จริงๆนะผมต้องบอกอันนี้ว่าผมได้ความลับอันเนี้ยสมัยที่ผมพาประหยัดไปที่คาร์ลสแบดที่แคลิฟอร์เนีย
ครับ
แล้วเขาก็สอนให้ว่าไอ้ลูกอย่างเนี้ยตียังไงมันถึงจะง่ายได้ ไม่ต้องออกกำลังไม่ต้องคิดอะไรให้มันมากมายฮะ
ครับ
ประหยัดเองก็บอกว่าไม่รู้เลยพี่โป้งไหนลองให้ฝรั่งมันทำให้ดูสินะฮะทีแรกประหยัดลองก่อนประหยัดตีก็กระแทกกระทันก็ไม่ได้มันบอกมาเดี๋ยวมันทำให้ดู มันก็ทำอย่างเนี้ยฮะจับไม้เนี่ยจมมิดเนี่ยจับไม้ขึ้น ยังไงก็ออก
ข่าวนี้สำคัญแล้วพี่โป้งต้องบอกวิธีแล้วครับ ว่าหลักการคือยังไงครับ
เอ้ย
มันต้องยืนแบบไหนนะครับ
คือ ยืนโอเค
เวจพี่โป้งใช้องศาเท่าไหร่
โอเค
ใช่ไหมครับองศาเท่าไหร่
ครับ ครับ
แล้วมันจมขนาดนี้ทำไมดูตีเหมือน <laughs> ออกไปง่ายๆพี่โป้งเขาเรียกว่าเล่ารายละเอียดให้ท่านนักกอล์ฟที่ชมขับ18ตอนนี้นิดหนึ่ง
อันนี้จริงๆมันเป็น secret นะครับของพวกโปรซึ่งเขาซ้อมกันเยอะ
ครับ
นะฮะ จริงๆแล้วไม่ต้องยืนอะไรไม่ต้องยืนปกติเหมือนชิปเนี่ยครับหน้าไม้ก็ไม่ต้องเปิดอะไรมากมายปกติ
เดี๋ยวนะครับยืนเหมือนชิปก็คือว่าตำแหน่งลูกอยู่ทางขวา
ยืนธรรมดาชิปธรรมดาฮะตำแหน่งลูกอยู่ขวาหน่อย
โอเค
นะครับ
หน้าไม้ square หรือต้องเปิดไหมครับ
square เปิดนิดๆเปิดนิดๆฮะ
โอเคครับผม
นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขึ้นแล้วก็ลง
หักข้อมือไหม
ขึ้นธรรมดาครับ
ไหล่ต้องหยุดไหมต้องสับหรือว่าพี่
อะไรต้องไม่ต้องหยุดไปตามไปปกติครับเหมือนชิปปกติ
ครับ ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่า อยู่ที่ว่าเราจะปล่อยเราคือถ้าเราไม่กระแทก
ฮะ
มันก็ต้องไปยังไงมันก็ไป
โอเค
นะครับถ้าเรากระแทกมันยิ่งไปมันยิ่งแย่เลยนะครับไม่ต้องกระแทกขึ้น
ฮะ ครับ โอ้
ยังไงมันก็ไป ไปรูปแบบลอยๆ
ครับคือพี่โป้งความหมายคือว่าปล่อยให้โมเมนตัมของหน้า
ใช่
เวจเนี้ย
ใช่
ทำงาน โดยการที่ลงไป
ผ่านไปเฉยๆผ่านเหมือนชิปปกติ
โอเค ใช้ bounce
ไม่ใช้เพราะชิปผ่านปกติอย่างเงี้ยนะฮะ
โอเค ครับ
ขึ้นแล้วก็ผ่านปกติ
อืม
มันก็ไปของมันเอง
ครับ
ทุกคนจะไม่เข้าใจตรงที่ว่าจะพยายามจะตีจะอะไรต่ออะไร ยิ่งเลอะ
ครับ
นะครับ ก็เพียงแต่ว่าซ้อมหน่อยแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
โอเคครับ
นะครับ
ก็ขอขอบคุณทิปพิเศษที่พี่โป้งบอก Secret จริงๆแล้วมันก็เป็น ความลับที่ไม่มีความลับ นะครับพี่โป้ง
<laughs> มัน
ตำนาน
อันนี้พูดกันจริงๆ โปรก็หลายหลายหลายคนนะครับ
ครับ
ที่ไม่รู้ตรงนี้ นะครับคือผมบังเอิญอ่ะผมโชคดีมากกว่า
ครับ
ที่ได้ไปพาประหยัดไปที่นู่นมาแล้วก็เจอ เลดเบเตอร์ตัวเขาเองเขาก็สอนให้
ก็วันนี้ขอขอบคุณพี่โป้งสำหรับทิปพิเศษ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้เวจเล่นในรัฟ
ครับ
แบบนี้มากนะครับ
ครับยินดีครับ
และนี่คือทั้งหมดนะครับในช่วงของ On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ